เรียบร้อยครับเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคน drop 2คาถาเลยดูดิ drop 2คาถาเลยเฮ้ยใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนต และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกท่านกันด้วยนะฮะคือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับก็คือผมเนี่ยนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปหาของอีเวนต์ใหม่กันนะครับ คือว่าในอีเวนต์นี้เนี่ยบอส1ตัวนะครับจะ drop คาถาถึง2คาถาเลยนะทุกคน ซึ่งบอสที่ผมจะพาทุกคนไปตีในวันนี้นะครับ ก็คือบอสที่มันเป็นต้นไม้ปีศาจนะทุกคนครับ ต้นไม้อันนี้เนี่ยคือมองแล้วมันก็คล้ายๆกับต้นไม้ของเรื่องวันพีซนะทุกคนในเกาะของบิ๊กมัมครับ <laughs> ที่ว่าโดนเอาวิญญาณเข้าไปใส่ในสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะทุกคนประมาณนั้นนะฮะแต่จริงๆอ่ะไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยไอ้แบบต้นไม้ปีศาจเนี่ยมันก็มีจากหนังอนิเมะหลายเรื่องอยู่แล้วฮะทุกคนครับโอเคอันนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะฮะก็คือว่าคาถาที่ผมจะพาทุกคนมาหาเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด2คาถานะที่ drop จากบอสตัวนี้นะครับทุกคนครับคาถาแรกเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของคาถาลวงตาครับทุกคนครับนั่นก็คือคาถานี้คาถานี้เนี่ยมันจะเป็นคาถาที่เรานะครับจะลอกเลียนแบบศัตรูมาได้นะคือสมมุติว่าเราเจอผู้เล่นใช่ไหมครับทุกคนครับเรากดคาถานี้ใส่ผู้เล่นเนี่ยคือเรานะครับจะก๊อปโมเดลของเขามาเลยแต่ว่ามันก็อาจจะมีโมเดลที่มันอาจจะ bug หน่อยนะฮะก็อาจจะดูออกได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นศัตรูนะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวท้ายคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคาถานะฮะทุกคนนั่นก็คือคาถาอันนี้เลยไหนวะเอ้ยไม่ใช่คาถาสิมันจะเป็นดาบนะทุกคนผมพูดผิดนะครับผมขออภัยด้วยคือว่าเขาจะให้ดาบมานะครับมันจะเป็นดาบจะเรียกว่าดาบได้ไหมบางคนก็เรียกว่าโล่นะครับบางคนก็เรียกว่าดาบนี่ครับทุกคนมันจะเป็นอันนี้ นี่เลย <laughs> มันจะเป็นแบบว่ายังไงวะมันเป็นโล่หรือเปล่าวะดูก่อนนะ เฮ้ยทุกคนครับมันเป็นโล่นี่หว่า มันเป็นโล่ไม้นะครับ แต่ลักษณะของเขาเนี่ยมันคล้ายๆดาบไง พี่เท่นะ <laughs> พี่เท่มากเลยอ่ะดูดิโคตรเท่เลย สรุปเลยนะครับก็คือมันจะ drop โล่ไม้นะครับ แล้วก็ drop เป็นคาถาลวงตานะทุกคนมันเป็นคาถา Copy Model นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะ อุบไว้ก่อนนะครับ ขออุบไว้ก่อน <laughs> โอเคนะทุกคนเราไปตีบอสกัน บอสนะครับ บอสต้นไม้ปีศาจเนี่ยมันจะอยู่ในเมือง Forest นะครับ Forest of Ember นี่มันจะอยู่เมืองนี้นะครับ พอเรา warp เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเมืองแบบนี้ นี่มันจะเป็นเมืองแบบว่าสีเขียวๆต้นไม้เยอะๆนะครับ เป็น เขาเรียกว่าในรั้วที่เขาตอนนารูโตะเขาสอบจูนินกันนะครับ ทุกคนนั่นแหละ มันเป็นป่าแห่งความตายนะครับ พอทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งไปที่ตึกกลางป่าเลยนะทุกคน มันเรียกเป็นตึกได้หรือเปล่า <laughs> นั่นแหละครับ ก็วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมี quest บอสอยู่เห็นไหม มันจะเขียนว่า Tree Spirit นะครับ มันจะเป็น quest ในอีเวนต์นะทุกคน ผมไม่มั่นใจนะครับว่าถ้าใครไม่หาในอีเวนต์นี้เนี่ย มันจะอยู่ไหมนะครับ ถ้าอีเวนต์มันหายไปแล้วเนี่ย อาจจะเป็นของ limited ก็ได้นะทุกคนครับ ก็ลองรีบไปหากันดูนะ คือผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้พูดเฉยๆนะ <laughs> คือเดานะครับ เดาเอาอะไรประมาณนี้ โอเคมาทุกคนเราไปตีบอสกันดีกว่านะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมก็พยายามหานะว่า อะไรมันตีบอสดีนะครับ bloodline ไหนตีบอสได้ แต่ว่ามันก็โหทุกคน เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ ต้องทำใจนิดนึง <laughs> นี่โดนดิโดนดินี่ทุกคนคาถาล่าบอสเห็นไหม คือว่าไอ้ลูกบอลอันนี้เนี่ยมัน drop จากบอสขนมผิงนะฮะ ก็เป็นบอสอีเวนต์เหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปล่าในอีกคลิปวิดีโอหนึ่งก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับ ทุกคนฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยนะครับจะสามารถเอาคัมภีร์เนี่ย drop มาให้ทุกคนดูได้หรือเปล่าว่าหน้าตาของคัมภีร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มาล่าบอส ไม่ โดนดิโดนดินี่ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนบอสมันใกล้ตายเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน โอเคนะทุกคนฮะคือว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอสก็ใกล้ที่จะตายแล้วนะครับ มาตายไหม ต้องตายแล้วล่ะเจอคาถานี้เฮ้ยโอ้ไม่โดน นี่ปาคูไนเลย ต้องตายแล้วล่ะ ไม่ตายก็จะเหลือซากหรอ เรียบร้อยครับเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคน drop สองคาถาเลยดูดิ drop สองคาถาเลยเฮ้ยเฮ้ยดวงดีเกิน ดวงดีเกินแต่ว่าคือ ID นี้เนี่ยมีครบแล้วอะครับทุกคน เฮ้ยแล้วถ้าผมไปตีเองเนี่ยจะได้หรือเปล่านะ <laughs> คือแบบว่าตีให้ FC นะครับ คือ drop ดีมากๆ แต่พอเวลามาตีเองเนี่ยไม่ drop นะครับทุกคนครับ โอ้โห คือแบบ อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เสียดายว่ะทุกคน ถ้าแจกได้แจกแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าเสียดายอะคาถามันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวครับ ทุกคนครับ โอเค ทุกคนไปดูรีวิวกันดีกว่า <laughs> อุ้ยเสียดายจริงครับทุกคน โอ้โหโคตรเสียดายอะ อะไรกันครับเนี่ย ทุกคนฮะคือว่าทุกคนเนี่ยเคยเป็นแบบผมกันหรือเปล่า เวลาเล่น ID เพื่อนหรือ ID คนอื่นนะครับ ตีบอสครั้งเดียวคาถา drop เลย แต่พอเวลาไปเล่น ID ตัวเองนะครับ ตี 10 ตัวไม่ drop 20 ตัวไม่ drop 30 ตัวไม่ drop นะครับ <laughs> คือแบบดวงดีทุกครั้งนะครับ เมื่อเป็น ID คนอื่นใครที่เป็นเหมือนกันเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคน คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ WFT มากเลยนะครับ <laughs> คือแบบว่ามันไม่ใช่ ID ตัวเองมันก็ควรจะ drop ไง แต่พอเล่น ID คนอื่นเงี้ย โอ้โห ตีตัวเดียว drop ตีตัวเดียว drop นะครับโคตรโคตรเก็บกดอะ <laughs> โอเคนะทุกคนเรามาดูรีวิวคาถากันดีกว่านะครับ คาถานี้เนี่ยมันก็ได้จากบอสปีศาจไม้ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลยมันจะได้เป็น ดาบไม้นะครับ ได้เป็นโล่ไม้โล่ไม้ ได้เป็นโล่ไม้1ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้เป็น คาถาลวงตา มันเป็นคาถาก๊อปปี้นะทุกคนครับ นี่ก็คือคาถานี้ โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะได้ โล่ไม้1ชิ้นนะครับ แล้วก็คาถาลวงตา1ชิ้น คาถานี้เนี่ยนะครับ มันใช้อย่างนี้ครับทุกคน ทุกคนนะครับก็แค่กดใส่ศัตรูนะปั๊บ แล้วก็คลิกนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมมันจะก๊อปโมเดลศัตรูมาเลยนะทุกคน แต่ว่าหน้าตาของเราเนี่ยแล้วก็เสื้อผ้านะครับ มันเป็นเสื้อผ้าในเกม แต่เราใส่เสื้อผ้าข้างนอกอยู่ เสื้อผ้าข้างนอกเนี่ยเรามันจะไม่หายไปนะทุกคน แต่ถ้าใครแบบแต่งตัวที่เป็นโมเดลในเกมแบบ 100%เลยอ่ะ มันจะก๊อปเหมือน NPC ตัวนี้เลยนะครับ คือถ้าเราเอาไปใส่ผู้เล่นอ่ะ มันก็ก๊อปให้เหมือนผู้เล่นคนนั้นเลยนะ ถ้าผู้เล่นคนนั้นนะครับ ใส่โมเดล ในเกมนะทุกคนที่ไม่ใช่เอาโค้ดจากข้างนอกมาใส่นะครับ มันจะก๊อปเหมือนเลยนะ คือแบบเหมือนเลยนะ คือแยกไม่ออกเลยนะครับว่าใครเป็นใครปุ๊บกด skill ครับทุกคน เอ้า อ๋อทุกคนครับ คือว่า ไอ้เมื่อกี้เนี่ย คือถ้าเรากด R อีกทีนึงเราจะกลับคืนร่างเดิมนะครับ ผมลืม <laughs> ไปเลยนะ คือแบบกดครั้งแรกเนี่ยมันจะก๊อป แต่พอเรากด R อีกทีมันจะกลับคืนร่างเดิมนะครับ มาฮะทุกคนคราวนี้เนี่ยผมจะก๊อปไอ้หัวเขียวนะ นี่ เอาไปโดนไอ้หัวม่วงเฉยเลย นี่นะครับทุกคนผมก๊อปไอ้หัวม่วงมาแล้ว หน้าตาเนี่ยก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับคาถาแรกเนี่ยก็ผ่านไปนะครับ มันเป็นการก๊อปปี้ตัวละครเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรนะทุกคน เอาไว้แบบขำๆนะครับ เล่นขำๆ แต่ว่า ไฮไลท์เลยนะครับ ไฮไลท์ก็คือโล่ไม้ที่อยู่ข้างหลังผมนะทุกคนครับ นี่โล่อันนี้นะครับ คือมันดีมากๆ ดีจริงๆ ผมบอกเลยนะทุกคน นี่ครับ นี่อันนี้เลยนะ อันนี้เลย มา เรามาดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนครับ นี่นะครับ คือกด Q นะ กด Q เดี๋ยวดู damage นะทุกคน อันนี้เลือดประมาณ 130,000นะครับ โอ้โห 130,000เหลือเท่าไหร่เนี่ย 130,000เหลือประมาณ ดูไม่ทันนะทุกคนครับ เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวผมลองเปิดโหมดดีกว่านะทุกคนครับเปิดโหมดปุ๊บแล้วลองใส่ skill ดู เปิดโหมดเรียบร้อยนะครับ ปั๊บเดี๋ยวลงไปใส่ skill Q เลยนะ Q ปุ้ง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  โหแรงครับทุกคนแรงนะแรงแรง แรงมากแล้วก็ cooldown เร็วด้วยนะครับ cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก12วิหรือเปล่า12 13วิเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ13วินะครับทุกคนครับ13วิ ผมบอกเลยนะทุกคนครับว่าไอ้โล่อันนี้เนี่ยมันตีแรงมากๆนะครับ ดูดิคือมันตีแรงมากจริงๆเราสามารถใช้เคลื่อนที่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ปั๊บ โอ้ มันเคลื่อนที่ไม่ค่อยได้นะแต่ว่า skill ของมันอ่ะมันโดนหลายฮิตมากๆนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาลองดูแบบชัดๆกันดีกว่านะว่า damage เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับเวลาเราเปิดโหมดรายครั้งนี้แล้วนะ ทุกคนครับคือว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันตีหลายฮิตมากๆเลยนะและฮิตหนึ่งเนี่ยประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เลยนะครับอันนี้เลือด 130,000นะครับเลือด 130,000 ถ้าโดนจังๆเนี่ยถ้าตายนะแสดงว่า damage เป็นแสนนะครับนี่ ปัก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  เท่าไหร่เอ่ย จาก โอ้ทุกคน 80,000 damage 80,000นะครับถ้าเปิดโหมด damage 80,000ทุกคนอันนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกนะเรื่องจริงดูดิเลือดเหลือ 50,000อะ ปัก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  ดูดิ โคตรแรงดาบอะไรก็ไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ดาบโล่ เนี่ยดูทุกคนดูท่ากันพอเวลากันเนี่ยมันจะเอาโล่ขึ้นมาบังแบบนี้นะครับ โอ้โหโคตรเท่ โอเคนะทุกคนครับก็คือว่าสำหรับในการตีบอสนะครับจุดเกิดบอสแล้วก็คาถาที่ drop มาเนี่ยแล้วก็ในการรีวิวเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเลยโล่ไม้โอ้โหโล่ไม้โคตรเท่ทุกคนเท่ด้วยแรงด้วยโอ้โห damage ประมาณแบบเกือบแสนครับทุกคนประมาณ 80,000 ได้เลยนะโอ้โห แรงเกิน โล่อะไรก็ไม่รู้นะครับ damage 80,000